ของทางด่วนค่ะ
พี่หมูเชิญเลยพี่
ท่านแรกก็คือพันเอกพิมพันธ์พุทธบัญชานะครับ ท่านที่สองพันเอกเวชศักดิ์ขันธพลกฎอัยการศึกนะครับ หน้าที่ของมณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด นะครับในการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยกวดขันวินัยทหาร นะครับจะแล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้น ความสัมพันธ์และความร่วมมือที่ทางมณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด มีกับบริษัทขนส่งนั้นเป็นมาอย่างต่อเนื่อง กับการบริการที่จอดรถ มันเป็นคนละเรื่องกัน นะครับอย่างท่านไปตามห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าบางที่ก็มีการ เก็บค่าที่จอดรถ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าในเรื่องการจัดการบริการตรงนี้อยากจะให้ท่าน พี่วุฒิชาตินะครับพี่แจ็คได้ได้ได้ช่วยชี้แจงให้กับทางทางทางคณะทีมงาน
เพราะโดยภาวะปกติในการเข้ารับส่งคนเนี่ยเราก็มองว่าไม่เกินสิบห้านาทีเนี่ยก็น่าจะเพียงพอในเรื่องการกำหนดเวลาเมื่อก่อนเนี่ยกำหนดไว้สิบแล้วก็พอเขาขยายขึ้นไปห้าสี่สามมาเนี่ย ก็รับบัตรปกติ ถึงเวลาปั๊บคุณก็ไปคืนบัตรก็แต้มไม่เกินคุณก็ออกไปโดยไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายในเรื่องการจอดรถ
เอิญเรียก
ก็เราก็ให้เราให้สิทธิ์เข้าไป
ไม่ได้เรียกเก็บแบบนี้นะครับ
แล้วก็ อันนี้ก็คือ เป็นสัมปทานครับ
จะมีเกี่ยวอะไรกับกฎหมายไหมคะเรา